เอาแล้วแล้วจ้า แล้วแล้วจ้า โอ้ย ลาบหอย ก้อยหอย สวัสดีค่ะ มาอีกแล้ว ยายเตี้ยพาแซ่บ หยุดดี อร่อยนัว ช่องอร่อยนัว มื้อนี้ยายสิกินก้อยหอยเชอรี่เด้อพี่น้อง ลาบหอยเชอรี่ ทีแรกว่าสิกินกับตาเลย ตาลาวว่าลาวบ่กิน ลาวเมื่อยหลาย ลาวไปกินข้าวก่อน <laughs> ยายสิเฮ็ดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ หอยเชอรี่ยายเอามา ยายก็เอามาต้มซะก่อนพี่น้อง ต้มล้างให้สะอาด แล้วเราก็เอามาซอย ก้อยแบบยายเคยเฮ็ดอะพี่น้อง ยายสิใส่หัวปลีนำ วัตถุดิบของยาย มีหอมนี่ หอมหัวแดง แล้วก็พริก บักนาว ก็หอม หอมรวม มีข้าวคั่ว บักพริก น้ำปลาแดก ปลาร้าเฮานี่ล่ะพี่น้อง ข้าวคั่วนี่ นี่คือพริกผง น้ำปลา ชูรส แล้วก็ปลาแดก ใส่ปลาแดกนำ ยายสิเริ่มเฮ็ดแล้วเด้อบัดนี้เด้อ เอา ยายสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้ ก้อยหอยเชอรี่ โอ้ บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง อยาก คึดอยากหลาย ต้มให้สุก ต้มให้มันสุกเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ใส่บักนาว บีบบักนาวลงไป ใส่บักนาวสีส้มๆ จักหน่อย ก้อย ก้อย ก้อยนี่ต้องกินช้าๆ เด้พี่น้อง บ่คือหม่ำนี่ หม่ำนี่กินเร็วๆ ใส่หัวปลีนำ แล้วแต่มักเด้อ ผู้ใดบ่มักก็บ่ใส่ก็ได้ แต่ว่ายายมัก ใส่หัวปลี บ่ใส่หลาย แล้วก็คนรวมกัน หัวปลีเฮา เวลาเฮาซอย เฮาก็เอาบักนาวลงซะก่อน ลงน้ำซะก่อน สมเข้าไปเลย หอมแดง แดงซอย พริกซอย น้ำปลาแดกเนี่ย น้ำปลาแดกยายนะ น้ำปลาแดก น้ำปลาแดกปลาร้าใส่ ใส่น้ำไป แล้วก็พริกป่น พริกป่นใส่ก็บ่ใส่หลายดอก ใส่พริกอันนั้นหลายแล้ว ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่ว คั่วใหม่ๆ พี่น้อง หอม แล้วก็ชูรส ชูรสก็ตามมัก เฮามักส่ำใดก็ใส่ส่ำนั้น ใส่ปลาแดกแล้วยังบ่แล้ว ใส่น้ำปลานำอีกหน่อยหนึ่ง โอ้ หอม ทั้งเฮ็ดทั้งกลืนน้ำลายแล้วนะ เนี่ย มาแซ่บๆ นำกันนะพี่น้องเด้อ ก้อยหอยเชอรี่ หอมซอย เสียงเพิ่นตัดหญ้าอยู่นาเพิ่น ตัดหญ้าให้งัว นี่ผู้ใดมักเผ็ดหลายก็ใส่เผ็ด แต่ยายสิเฮ็ดกินพอกินได้เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดพอกินได้ นี่หอมรวมเฮา ใส่เข้าไป อันนี้ลูกโดด มื้อนี้ลูกเป็นตากล้อง ลูกบ่โดด แม่สิโดด <laughs> โอ้ มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกันเด้อบัดนี้เด้อ แซ่บแน่นอน แซ่บแน่นอน ยายเตี้ยพาแซ่บ ยุดดีอร่อยนัว เรียบร้อย มักเผ็ดก็ใส่เผ็ด พี่น้องจ้ะ มากินนำกัน มากินนำกันบัดนี้ เอาแล้วแล้วจ้า แล้วแล้วจ้า โอ้ย ลาบหอย ก้อยหอย หอยเชอรี่ โอ้โห เต็มเลย มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ทั้งขวดทั้งอื่นน้ำลาย มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันเด้อบัดนี้ มาเด้อ มาเด้อ โอ้โห น่าอร่อยจังเลย ก้อยหอยบ่ได้กินโดนเนาะ กินให้หายอยากเลยมื้อเนี่ย ยายว่ามาเด้อพี่น้องเด้อ แมงวันมาโลดพี่น้องเด้อ ก้อยหอยเชอรี่ เอาไปตำ เพิ่นเอาไปตำใส่บักหุ่งตำปลาอยู่พี่น้อง เฮาได้มาแล้วเฮาก็มาต้มมันสุกๆ อย่าต้มมื้อเดียวเด้อพี่น้อง ต้มหอยต้มมันสุกเลย สุกแล้วแล้ว เฮาก็มาเอาหัวมันล้างให้สะอาดแล้วเฮาไปต้มอีก ต้มใส่ข่า ใส่ตะไคร้ ใส่ใบมะกรูดอีก แล้วเฮาก็ตัดออกมาใหม่ ตักออกมาแล้วมาซอย มาล้าง ให้มันสะอาดโลด เฮ็ดแล้วแล้ว คันเฮาอยากเอาไปย่าง เอาไปย่างก็ได้ เอาไปเสียบย่างแล้วก็เฮ็ดน้ำจิ้มกิน ก็แซ่บคือกันนะพี่น้องเด้อ เอาไปลาบใส่เทาก็ได้ เอาไปซุปก็ได้พี่น้อง ซุปใส่เห็ดใส่นี่ก็ได้ แซ่บเบิด มากินซุมกันเด้อพี่น้องเด้อ มากินพร้อมกันซุมกันเด้อ กินก้อยหอยเชอรี่เด้อ มักแบบใด มักเผ็ด มักเค็มก็รสอยู่นำเฮาเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องมักส้มก็ใส่ส้ม ใส่มะนาวหลายๆ มักเค็มก็ใส่มันนัว มักเผ็ดก็ใส่เผ็ดไปตามรสของเฮา แต่ว่าส่วนผสมมันก็สิมีคือยายเฮ็ดให้เบิ่งนี่ล่ะ ว่าสิว่ายายคือใส่น้อยแท้ ใส่หลายแท้ คือรสชาติอยู่นำเฮาพี่น้อง รสชาติอยู่นำเฮา ลูกชายไปไสยายคือกินคนเดียว อยู่นี่ล่ะพี่น้อง อยู่นี่ล่ะ ลาวเป็นตากล้องให้มื้อนี้ ลาวก็นั่งหัวหยุ่มนี่ล่ะ ยายบ่ได้คิดว่ายายกินผู้เดียวเด้อ ยายว่ากินกับพี่กับน้อง แม่กินกับพี่น้องก็ได้ดอกลูกเนาะ เฮ็ดให้เบิ่งแล้วก็กินให้เบิ่ง หอยนี่เฮาต้มโดนๆ นะพี่น้อง เพราะว่าหยาบ บ่แม่นต้มมื้อเดียวเอาโลด คือหยาบเลย เฮ็ดแบบนี้บ่หยาบ แต่กี้ลูกน้อยๆ ยายก็พากับลูกพาแต่กันเก็บหอยนี่ล่ะพี่น้อง พอได้ค่าโรงเรียนลูก ยายบ่เคยลืมชีวิตเก่ายายจักอย่างจักแนว ไปหาหน่อไม้มาขายได้มื้อละจักบาทก็เอา งมหอยมาขาย เอาหอยมาขาย เก็บบัว เก็บผักนำหนอง ผักบุ้ง ได้แล้วก็เอามาขาย พอได้ลูกเข้าโรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะ ชีวิตเก่าเนี่ย โอ้ย ม่วนอยู่เด้ บ่ได้เมื่อยเด้พี่น้อง ม่วน ตื่นขึ้นมาก็อยากไปโลดจั่งซี้นะ ได้มาแล้วก็มาเฮ็ดกิน สู่กันกิน เอาไปผัดเนาะพี่น้อง ผัดก็แซ่บ ผัดเผ็ดหอยเชอรี่นะ โอ้ย แซ่บ ผัดกะเพราจั่งซี้ก็ได้ ได้มาแล้วก็เอามาต้มแล้วก็เสียบย่างขาย แล้วก็ใส่น้ำจิ้ม แซ่บ ขายได้ขายดีอยู่เลยพี่น้อง พอได้ขายอยู่เลย พอได้แก่อยู่ โอ้ แซ่บพี่น้อง แซ่บ แซ่บอยู่เด้อ คักอยู่ คักอยู่ คันตากินนำนี่ อันไหนลาวแซ่บ ลาวสิว่าคักๆๆๆ ลาวสิว่าโลดเนาะ มันจะผักข้างจอง มันจะผักในฟูม ผักสลัด มันสิออกเผ็ดๆ จักหน่อยเด้อพี่น้อง ใส่เผ็ดๆ จักหน่อยมันค่อยแซ่บ นี่เผ็ดนี่ของยายเผ็ด แซ่บ โอ้ แซ่บอยู่พี่น้อง แซ่บอยู่ โดนๆ ค่อยกินก็ยังแซ่บคือเก่า ข้าวก็ติดมือ ข้าวเหนียวนี่ก็ได้ แล้วผู้เฒ่าเพิ่นยังมีผญามาเว้ากันว่า ให้ฮักกันไว้คือข้าวเหนียวปั้นบักใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ อย่าได้ไม้แตกม้างคือน้ำด้วยข้าวเหนียว มันแม่นอีหลีเลยพี่น้อง อิ่มแล้วบัดนี้ อิ่มแล้ว อิ่มแล้วพี่น้อง อิ่มแล้ว พี่น้องอิ่มบ่น้อ แซ่บบ่น้อ กินก้อยหอยนำยาย ก้อยใส่มดแดงก็ได้ ใส่บักนาวก็ได้ ขอแต่มันสุกเนาะ เอาคลิปนี้ก็พ้อกันเท่านี้พี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปใหม่ ยายก็สิว่าขอบคุณหลายๆ เด้อที่มาเบิ่งยายเฮ็ดแล้วก็ยายกินให้เบิ่ง ขอบคุณหลายๆ ที่มาเป็นครอบครัวอร่อยนัว บ่เจ็บบ่จน สุขภาพแข็งแรง อยู่ไสอยู่ไสก็พ้อแต่คนดีๆ เด้อพี่น้องเด้อ เป็นลูกน้องเพิ่นก็ได้เป็นเจ้าเป็นนายเด้อ ให้มีความสุขเบิดสู่ผู้สู่คน <laughs> ให้เจ้านายฮักหอม เป็นนายน้อยกลายเป็นนายใหญ่คือยายว่าล่ะ ผู้ป่วยอยู่ก็เซาป่วยเด้อพี่น้องเด้อ ถืกหว่านถืกยา ขอบคุณหลายๆ ที่กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อที่กดติดตาม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมผู้เฒ่าเด้อ อย่าลืมก้อยหอยเชอรี่เด้อพี่น้อง แซ่บ